สวัสดีค่ะ อัปเดตการเดินทางนะคะ เราจะไปหน้าโรงพยาบาลแกลงกันทุกคน แกลง FC เดี๋ยวจะถึงที่หมายแล้วนะคะ
เออ
น้ำท่วมทุกคน เต็มทุกคน
ท่วมกัน
เออ
ไหลตามตาม
น้ำมันไหลไม่ทันเนาะ เต็ม ใจเย็น น้ำท่วมทุกคน นี่ น้ำท่วมถนนนะคะ ท่วมมันน้ำรถเรือ
รถเรือ ไอ้ได้ 10 ล้อดำ
ว้าย เต็มเลยทุกคน นี่ น้ำท่วมทางค่ะ นี่ น้ำท่วมค่ะพี่น้อง เตรียมมารับรถนะคะทุกคน รถไปบ่รอดทางข้างหน้า ข้างหน้าน้ำท่วมทางเนาะ เออ รถไปบ่รอด ก็เลยเอารถยนต์มาใส่ รถยนต์มาใส่นะคะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน เราก็จะไปอันนั้นต่อเนาะ น้ำมันท่วมทางไปไม่รอดนะคะ FC ดูทุกคนเอ๋ย น้ำอพยพช่วยเหลือคนที่น้ำท่วมนะคะ FC ท่วมเต็มบ้านเลยนะคะ
โอ้ย
เออ สีข้างหน้าอีกแล้ว ไปไม่รอด น้ำท่วมตรงข้างหน้า โอ้ เต็มเลยบ้านเรือน FC เย็นๆ พอ ใจเย็น เออ ลุยเต็มหมดเลย โผด้านข้างหน้าทุกคน นี่แหละน้ำท่วม
เอามาทางนี้บ่ได้
ฮะ
มาทางนี้ได้บ่
ได้ เขาไปได้เราก็ไปได้แหละ
รถเขามารถแจ๊สใช่ไหม รถเขามารถแจ๊ส เขาก็จะมีรถแจ๊ส เขาก็ค่อยไป
น้ำท่วมนะคะ หน้าโรงพยาบาลแกลง น้ำถ้าคุณมันจะนักมันค่อยไป รถเก๋งเขายังไปได้ อยู่ท้องเลยน่ะ
ทางนี้มันบ่นาน ทางนี้มันไปง่ายลง
ๆ เออ ไปง่ายลง
นั่นน่ะร้านมันอยู่
โอ้ เข้าในบ้านเลย ในร้านเลยทุกคน ช่วยคนนะคะ คนน้ำท่วม
โอ้ย เลี้ยวบ่ได้เลย ตาย
ช่วยเหลือภัยน้ำท่วมนะคะ FC น้ำท่วมอำเภอแกลง น้ำท่วม FC ท่วมมาช่วยเหลือ
มันเขาพี่ใช่ไหม คุณเอ้ย
น้ำท่วมทุกคน <laughs> ถังดอกไม้
เออเอาลงไปส่งเขา
ไหลตามเลยนะคะ FC ข้างหน้า เต็มเลย FC น้ำท่วมไหลเข้าบ้านเลยจ้า เต็มหมดเลยนะคะ FC น้ำท่วมค่ะน้ำท่วมเขาดินนะคะ FC ดูอันนี้กระสอบกั้นบ้านไว้ทุกคน ให้ไม่มันไหลเข้าเนาะ เต็ม ตัวเล็ก น้ำท่วม เต็มบ้านเลยทุกคน ตัวนี้ยังน้อยนะไม่ลึกเท่าไหร่ ยังไม่เข้าบ้านเนาะ ยังไม่สูงตรงที่นั่นมันสูงไหลเข้าบ้านเข้า เรือน ตรงที่ได้ต่ำก็ น้ำท่วม นี่คือศูนย์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ แถวปั๊มนี่ก็ท่วมเหมือนกันทุกคน จะพยพ ผู้ที่บ้านน้ำท่วมนะคะเข้ามาพักใน ปั๊มนี่ก่อนนะคะ FC จะให้เข้าให้น้ำ จนว่าน้ำจะลดเนาะ จะเข้าบ้านได้ นั่นแหละทุกคน พวกชูชีพกำลังช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย กำลังไปช่วยเหลือกันนะคะทุกคน จะย้ายคนเข้ามาอยู่ในปั๊มนี้นะคะทุกคน นี่แหละย้ายไปเข้าพุ่นแหละ ย้ายคนเข้าซอยเข้าปั๊ม ให้การช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนก่อน
เอ้าพาลูกมาเล่นน้ำไป
ยายก็ ยกคนเข้าในปั๊ม ท่วมไม่ได้คน น้ำอัง หลังนี้เข้าในบ้านเลยนะคะ FC โอ้ทะลุเข้าในบ้านเลย ท่วมนะคะ โอ้ยน้ำ
ปล่อยแกเปียกๆบ่ดับตันทางเขาอยู่นี่น้ำท่วมพ่อตายเขานี่ มันก็บ่กล้าคือกันอยู่ตัว
โอ้ น้ำท่วมไหลหลากเลย FC เอ๋ย กำลังเตรียมการช่วยเหลือ คนประสบภัยนะคะยายขอยกคนเนาะ ขึ้นที่สูง มีรถโรงพยาบาลเรือ อันนี้ถึง ปะเสแล้วนะคะทุกคนปะเสน้ำไม่ท่วมเนาะปะเสท่วมเต เขตโรงพยาบาลแกลงนะคะ FC นี่แหละค่ะ สำหรับที่นี้ก็จะได้ลาลูกหลานเด้อ FC ทุกท่าน ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆค่ะ